สวัสดีครับผมคนป่านะครับ วันนี้โอ้โห เจอเขาเปิดฟอร์เรนมาครับ และอยู่ดีอยากเล่นแม็กครับ ขอเล่นแม็กแล้วกัน ไปเลือกแม็กเลยครับ พลังแฝงล่างไม้ครับ พร้อม execute ครับ เอาจริงแม็กมันไม่ชนะเลยฟอร์เรนนะครับ แต่ก็อยากเล่นเฉยๆนะ ไม่มีอะไรนะครับ และนี่ก็รวมเขาเป็นอาญาด้วยนะครับ จะเรียกได้ว่าถ้าหากอาญาไปขี่ฟอร์เรนเนี่ยโอ้โหเอาลงยากมากเลยนะ แต่เอาจริงการเล่นแม็กเนี่ยก็เสียวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าแม็กคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ พอคนไม่ค่อยนิยมปุ๊บยอดวิวมันก็จะน้อยลงด้วย ถ้าใครที่ไม่ชอบดูคลิปแม็กนะครับ ก็กดไลค์ให้กันก่อนไปแล้วกันนะครับ เผื่อยอดวิวจะดีขึ้นนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันนะครับ ว่าเล่นแม็กชนกับฟอร์เรนแถมมีอาญาบวกเอนดอร์ด้วยเนี่ยเราจะเล่นกันยังไงนะครับ เริ่มนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับ คูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับ เกมเริ่มแล้วครับ ในเกมนี้เจอกับฟอร์เรนครับ offlane ในส่วนของพลังแฝงก็ตามเส้นนี้เลยนะครับ เราก็จะมี Tower Blessing ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ออกจาก fight ได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าแม็กเนี่ยมันเป็นตัวนึงครับที่ค่อนข้างจะเข้าไปวุ่นวายกับป้อมเขาค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ rune ก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ฟอร์เรนที่เขาออกเกาะมานะครับแสดงว่าเขาไม่ค่อยอยาก trade เราสักเท่าไหร่นะ ถ้าหากเขาออกเกาะมาแล้วก็ออกดาบขึ้นมานะครับ ฟอร์เรนรอบหนึ่งครับ <laughs> ขอหัวตารอบหนึ่งแล้วกัน ฟอร์เรนนี่ถ้ายังไม่รู้สองนี่คือไม่มีอะไรเลยนะ เขตแรกได้เลยนะครับ อ้าวอิกกี้มาตรงนี้ครับ ขอสวนหน่อยแล้วกันครับ หลบดอกกันนิดนึงครับ <laughs> ไล่ขวดแล้วตรงนี้ไปเข้าไปครับเขาเรียบร้อยครับ <laughs> แม่งนี่เฉือนเอาเลยเนี่ย
An eye on the enemy Might Golem.
เราดูฟอร์เรนนิดนึงครับ ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนนะ ต้องดูให้แน่ใจนะครับว่าฟอร์เรนกลับบ้านแล้วนะ แล้วค่อยไปมังกรนะครับ เพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขาสามารถฆ่าเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็เล่นแม็กเนี่ยพยายามเร่งเจาะเกาะขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นชิ้นแรกเลยยิ่งดีนะ ถ้าหากต้นเกมเนี่ยเราได้ ulti เข้าไปฆ่าใครสักคนเนี่ย อันนี้จะได้เปรียบในการเล่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปเก็บให้คิวหลังป้อมนิดนึงครับ แล้วก็ทีมเราเนี่ยเดินเกมกันเดียวเรื่องเลยนะเนี่ย เข้าไปเวทแบบแดงเลยนะครับ เกมได้เปรียบนิดนึงละ เดี๋ยวเอาคลิปตัวนี้นะครับ เราจะได้รู้สีนะ จะได้ไปเติมไฟที่ดีขึ้นนะครับ จากการใช้ติของเรานะ โอเคครับตอนนี้ก็รู้สี่แล้วครับแล้วก็ตรงนี้ลองฟันเลยนิดนึงนะอย่าเพิ่งรีบออกไปเคลียร์คลิปนะครับ รอดูก่อนแล้วก็รอดูเลนอื่นไปด้วยนะครับพยายามดูเลือดนะ โอ้โหฟอร์เรนเล่น safe จังเลย เล่นโคตร safe เลยกด ulti ปุ๊บเกมวิ่งหนีเลย แล้วก็ตอนโลกล่าเนี่ยคือแบบ ulti คือแบบโห cooldown นานมากเลยนะครับประมาณ70วิได้มั้ง อันนี้ที่ผมเอาพลังแฝงรี ulti ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะได้ต้นเกมใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะบางทีเรา ulti พลาด พอ ulti ปุ๊บเราไม่ได้ใช้ ulti ไงต้นเกมอันนี้บ่อยเลยนะครับ โอ้แล้วเฟรนเลยเข้ามาครับนี่เขายังไม่รู้สีเนี่ยมาซ่าเลยนะครับ <laughs> แต่ยังไม่สีก็ไม่กลัวครับไล่เทรดสวนเลย โอ้โหแล้วนี่โชคดีนะเนี่ยแล้วสีทันเวลานะครับไม่งั้นไม่มี ulti หนีแล้วเนี่ย <laughs> รอดไปแบบชิวเฉียดเลยนะครับฟอร์เรนนี่สู้หนุ่งหนิงไม่ได้นะต้องเน้นลุมเอานะครับแล้วก็ใช้ท่าสองเกี่ยวๆไปนะ ช่วงที่แม็กใช้ท่าสองอันนี้ขี้โกงแม็กมันขี้โกงตรงท่าสองนี่แหละเพราะว่าอีกทีมนึงเนี่ยเขาจะทำอะไรแม็กไม่ได้เลย เหมือนกับ stun อยู่งั้นนะครับเป็นเป้านิ่งให้เพื่อนของเราอะลุมยำนะ แล้วอิกกี้มาครับ มาบ่อยนะอิกกี้แต่ว่าอิกกี้มาแบบนี้นี่ก็สบายแล้วครับ ทอนยืนคนเดียวครับให้สัญญาโจมตีครับกด ulti เข้าไปครับ เล็งเป้าไปที่ทอนครับ <laughs> อยู่คนเดียวแล้วตัวนี้ ลากรทอน มาแต่ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> แล้วเอ็นดอร์เข้าไปครับโอ้แล้วเทนครับไถช่วยเราด้วยครับโอ้โห flicker มาเลยนะเนี่ย แล้วเลนล่างนี่คลิปเข้านะครับ อย่างนี้ต้องเอาเอ็นดอร์แทนครับเพราะว่าเลนล่างเอาไม่ทันละ เอ็นดอร์เลือดเหลือน้อยด้วยนะครับ เดินดุ่มๆเข้าไปเลยครับ แล้ว ECQ ครับเรียบร้อยครับ <laughs> แล้วมาต่อที่อาญาครับ โอ้อาญายังมีกระลอกครับ โอ้ทอนเข้ามายิงครับเดี๋ยวช่วยนิดนึงครับโอ้แล้วทอนครับตัดสินใจใช้ ulti ได้ค่อนข้างดีครับ ไม่รอดแล้วผมก่อนตายขอสวนนิดนึงแล้วกันครับ เออ มาโอเคครับเกิดแล้วครับโอ้โหลูกแก้วเขาเหลือบานเลยเนี่ยลูกแก้วก็จะมีฟอร์เรนเอนดอร์แล้วก็อิกกี้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราล็อกได้แค่ทอนอย่างเดียวนะ <laughs> ลำบากเอาเรื่องเลยนะครับ คลิปเข้าเลนล่างครับสุดเครียดเลย แล้วฟอร์เรนไปไหนไม่รู้นะครับโอ้แล้วมาอยู่ตรงนี้ โอ้โห มี ulti ด้วย โอ้โหคาป้อมอะไรงี้เรียบร้อยครับ แต่ผมก็ส่วนเขาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซิลฝากด้วยซิลนิดเดียวเองฟอร์เรนอยู่ในพุ่มครับ ดุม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 ซิลยังไงซิลโอ้โหดองไม่โดนครับ เรียบร้อยเลยแบบนี้ โอเคครับซิลแก้แค้นเราได้ครับไม่ตายเปล่าครับ offlane เนี่ยเวลาจะถึงคาดขึ้นมานะครับก็พยายามลดเลือดเขาหน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้เก็บตกได้นะ เดี๋ยวเราต้องมีรองเท้ากาซีซีสักทีนะครับไม่งั้นนี่ผมโดนฟาเรนลำแล้วเดินไม่ออกเลย โอ้ซิลเจ้าคาป้อมครับเอ็กกี้ใช้ลูกแก้วครับขอเก็บตกหน่อยแล้วกันครับแล้วบินเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ รีบออกนะครับโอ้แล้วออกผิดทางครับ ไม่มีทางเลือกครับสู้อย่างเดียวครับ เอือเรียบร้อยนี่มันเกิดมาตายเกิดมาตายเลยนี่หว่า <laughs> เล่นแม็กข้อเสียคือมันไม่มี skill หนีครับแล้วก็ไอ้ท่าสองอ่ะมันเป็นท่าที่ส่วนใหญ่เอาไว้ trade นะ เอาไว้ trade แลกกันนะครับถ้า trade ไม่ชนะเนี่ยก็เต็มตัวตายได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก่อนตายก็ ลดเลือดเขาเยอะๆนะครับ เล่นแม็กยังไงให้ตายน้อยเนี่ย
Keep an eye on the enemy
ตอนนี้ก็เล่นฟาร์มไปก่อนนะครับแล้วก็จะเล่นกลับสู่วิธีของแม็กแล้วนะ ก็คือถ้าหากเลือดเขายังเหลือเยอะอยู่แล้วก็ฟาร์มอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเล่น safe นะครับรอจังหวะอย่างเดียว แล้วก็ฟอร์เรนอยู่เลนล่างนะครับ อิกกี้ตรงนี้ครับเอ็นดอร์ด้านขวาครับอายากลางครับถ้ากล่าวว่า พอนอยู่คนเดียวอีกแล้วครับ อย่างนี้ต้องไปหาครับ <laughs> โอ้ทุบกันรัวๆครับขาดอีกหนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับไฟช็อตตายครับ เล่นแม็กนี่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับขอแค่พยายามนั่งน้ำรับแบบนะครับว่าตรงไหนเขาอยู่คนเดียวนะถ้าเขาอยู่คนเดียวก็วิ่งไปหาเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เสียป้อมล่างไปนะครับแลกกับป้อมบนนะแต่แม็กมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือต่อให้มันเสียป้อมเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าหาก offlane มันลึกๆนะครับแม็กนี่สามารถล็อกแล้วก็เข้าไปลุมสกรรมได้เลยนะ และนี่ฟอร์เรนกำลังรับอย่างเมามันนะครับ ใช้ท่าสองดีๆนะครับตัวนี้ โอ้มีแช่แข็งเลยครับและดองไม่โดนครับ วิ่งไล่ตามมาต่อครับไข่หนึ่งครับโอ้และทางอิกกี้เขามาสองทันครับนิดเดียว เดี๋ยวตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ตรงกลางสองคนครับ ทอนอยู่ข้างบนนะเห็น3คนแล้วนะครับ ลองมาเช็คดาร์นิดนึงครับ อ้าวแล้วเจอเอ็นดอร์ตรงนี้ครับโอ้โหแล้วอยู่ห่างจากอาญาครับพุ่งชนแล้วตรงนี้ โอ้โหกระเด็นเลยครับเรียบร้อยครับอาญามาไม่ทันครับ อาญาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่อยู่ช่วยทอน เราก็ไปชนทอนนะครับพอไม่อยู่ช่วยเอ็นดอร์แล้วก็ไปชนเอ็นดอร์นะ <laughs> เล่นแม็กนี่ถ้าหากมี carry 2ตัวนี่ก็ปวดหัวเอาเรื่องนะครับเพราะว่าลมไม่รู้จะกันใครดีนะครับ พอแยกจากกันปุ๊บเดี๋ยวโหล็อกได้เลยนะ ตอนนี้อาญาก็เริ่มไปเกาะทอนรัวๆแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
รอจังหวะครับไม่มีอะไรทำครับก็มานั่งอยู่ที่พุ่มครับรอจังหวะอย่างเดียวแล้วก็ไปดันเลนแค่นั้นเองนะครับ เล่นมานี่ต้องหาเงินเก่งนะครับดัน creep เก่งๆนะ ตรงกลาง3คนนะครับแล้วก็เลนบน2คนนะครับตรงนี้ดันได้นะแต่ว่าเขาน่าจะมารับทางเลนล่างนะก็เลย warp เลยนะครับ
Keep an eye on the tower.
โอ้ฟอร์เรนครับจะไปบวกกับเลียน่าครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปรับทางเลนบนนะครับ เลนมานี่ดูก่อนนะครับว่า จะมีใครเข้ามาหาเราบ้างนะเพราะว่าตัวมันไม่มี skill หนีนะครับอันตรายตรงนี้แหละ ต้องดู map บ่อยๆเลยนะครับ ค่อยๆแอบดันไปนะครับ รอโอมิอาร์มครับได้โอมิอาร์มแล้วจะแรง เจอฟอร์เลยตรงนี้ครับ น่าชนนะเนี่ยโอ้ ไบโอมาแล้วครับรอก่อนรอก่อนเผื่อได้ฆ่าฟอร์เรนฟอร์เรนมาคนเดียวครับอย่างนี้ ไบโอมาแล้วครับแล้วจับล็อกฟอร์เรนตรงนี้ครับไล่ชนเข้าไปครับแล้วเกี่ยวมาตรงนี้ครับขายหนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Been defeated. An enemy has been defeated.
ต <laughs> รงนี้ warp เลยครับ ถ้าสองแม็กนี่คือแบบโอ้โหเหมือนกับล็อกให้เพื่อนยิงอ่ะสบายเลย
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ซิลเลือดเหลือน้อยนะครับเราวนไปนิดนึงนะครับ ถ้ามีบวกจะได้รับทันนะ แต่ว่าถ้าไม่มีบวกก็จะได้แวบเข้าตรงกลางนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ต่อครับเคลียร์กลางครับแล้วก็ตอนนี้ครับได้โอมิอาร์มขึ้นมาแล้วนะซึ่งพอมาได้โอมิอาร์มนี่ก็บอกเลยว่าแรงจัดเลยนะครับแล้วก็พอมีแบบแดงปุ๊บเนี่ยโหยิ่งแบบเข้าทีเดียว carry แตกกันนะ
Keep an eye on Slayer.
ป่าตรงนี้ตรงกลางเคลียร์แล้วนะครับเดี๋ยวถอยเลยนะครับอ้าวแล้วโอไปเล่นต่อครับ โอ้ไปกิ้งๆหน้าป้อมเขาด้วยครับโอ้แล้วเจอฟอร์เรนไล่ครับ ulti มาตรงนี้ครับเดี๋ยวช่วยกันหน่อยครับ แต่ว่าสตาร์ทช้านิดนึงครับแล้วชนเข้าไปครับแล้วเกี่ยวมาตรงนี้ครับโอ้ยังหลุดรอดไปได้ครับแล้วอาย่ามาไงเนี่ยอยู่ดีก็เดินมาให้ฆ่านะครับโอ้เรียบร้อยครับ มาครับก็เข้าสู่ช่วงสงบศึกครับเดี๋ยวฟาร์ม creep ไปก็ดัน creep ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ได้ creep 2 wave เลยนะครับ โอ้โหเลยจัดเลยเนี่ย แล้วก็แม่งเนี่ยติด creep ไว้หน่อยนี้จะดีมากเลยนะครับมันทำให้สามารถยืน trade แล้วก็เคลียร์ creep ค่อนข้างไวนะ
Your team has destroyed a tower.
ตรงนี้เดี๋ยวผมเร่งดาบแดงขึ้นมานะครับ
Keep an eye on Slayer.
เดี๋ยวว้าวครับกลับไปเลือดนิดนึงแม็กนี่ต้องเลือดเต็มๆนะ เลือดน้อยๆนี่สู้ใครเขาลำบากนะครับ
Dark Slayer has
ตอนนี้ไปมานี่ฟอร์เรนเงินอันดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหฟาร์มไวจัดเลยฟอร์เรน ตอนนี้ก็พยายามดู map ไว้นะครับ
Liliana, I need backup.
ไล่ตีบูนิดนึงครับเผื่อไวโอมาครับ
Let me get the
โอ้ไวโอไม่มาครับ โอเคงั้นปล่อยไว้งี้ละกัน
Dark Slayer has been summoned.
ข้างบนครับมีฟอร์เรนอาญาครับ นั่นฟอร์เรนอยู่แค่2คนนั้นน่ะเล่นได้นะ ไปครับเทนครับเปิดให้หน่อยครับโอ้แต่เทนไม่เล่นครับแม่น่าเสียดายจัดเลยเนี่ย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เขียนคิ้วไปเอาเรื่องนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราไปต่อทางมังกรนะครับ มีมังกรก็ดีนะอุ่นใจดีนะ แต่ถ้ามี dark นี่ก็ เราไม่ต้องไปดันเลนมากนะครับ เดี๋ยวเร่งตังขึ้นมาเลยนะครับจะได้ดับแดงแล้วนะ โอ้แล้วเจอฟอร์เรนตรงนี้ครับ ulti ไม่มีครับต้องถอยครับ
Defeated.
เราไปโอครับโอ้ไปบวกกับทอนครับ แตกไหม โอ้ไม่แตกเลยครับโอ้โห ไปโอนี่ดวงดีจัดเลยนะแล้วก็ล็อกทางแอนดอร์ตรงนี้ครับขอโดน1-1เลยครับ ถอนเข้าไปครับโหชนที่เกือบตายเลยเนี่ยโหเรียบร้อยครับแอนดอร์ ไม่รอดครับ แล้วตอนนี้คลิปกลางเข้านะครับแล้วฟอร์เรนกับอาย่าครับโอ้โหไม่ลำเลยครับเกมจบก่อนครับ โอ้ แม็กนี่พอเจอตรงมานี่ชนสนุกกับเรื่องเลยนะครับชนยับไปนะชนทีที่ โอกาสตายสูงมากนะ ก็ไปเกมไปล้างคอนะครับ61ดาวไป62ดาวนะครับ ก็ได้เป็นเหรียญเงินแท้งไปนะครับในเกมนี้ แม็กนี่มันถูกจับเป็นแท้งนะเลยได้เป็นเหรียญเงินแท้งนะครับ โอ้ได้ MVP เฉย แม็กนี่เอาจริงมันค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะครับขอแค่ดูว่าอีกทีมหนึ่งเขาอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ไปลุมเขาแค่นั้นเองนะครับในช่วงต้นเกมนะแล้วก็ช่วง late เกมมาเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าตรงบานอย่าง carry นะครับหรือ mage เขานะ หรือว่าตัวที่แบบพิวๆสร้างปัญหาเยอะๆเนี่ยก็เข้าตัวนั้นได้นะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็ในส่วนเซตเทมเต็มนะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะมีดาบแดงนะครับก็ก่อเกิดชิ้นสุดท้ายนะครับก็เน้นที่จัด damage แรงๆในวง fight เลยนะครับเรียกได้ว่า late game มาก็ตายเป็นตายนะครับปั่นเข้าไปเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นตามดูแล้วกันนะครับแม็กนี่เป็นตัวหนึ่งครับที่เล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.